หญิง
สวัสดีค่ะ นี่ตอนนี้เราอยู่ที่มทรนะคะ ราชมงคลรัตนโกสินทร์ศาลายา เราวันนี้เราจะมาดูกันว่าเมื่อกี้ฝนตกหนักมากค่ะ
อ้าวน้ำหายไปแล้ว
เราจะมาดูน้ำนี่ น้ำท่วมน้ำท่วมมอ
น้ำท่วมมอ
น้ำท่วมมอ โอ้โหร้ายแรงมากค่ะนะคะ เยอะน้ำเยอะมากค่ะ นี่ตอนนี้เราอยู่ในรถกันค่ะ
ขับรถกัน
ดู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 
อันนี้ค่ะเดี๋ยวไปดูสนามบอลเลยอะ
เดี๋ยวเราจะไปดูสนามนะคะ ว่าโอ้โหสนามคงจะท่วมน่าดูวันนี้
เพราะเราจะวิ่งกันยังไง
ใช่วันนี้เราใส่เสื้อผ้ามากะวิ่งเต็มที่นะคะ คงจะไม่ได้
อดแน่ๆค่ะอด
<laughs> อดวิ่งแน่ๆเลยความรู้สึก
วิ่งกันได้ไปกี่รอบเองคะ7 รอบ
7 รอบ
เจ็ดค่ะเจ็ด
ค่ะ
ค่ะ
สองลูกรอบค่ะฉันสองรอบเองฉันเพิ่ง
แล้วอาจารย์ได้วิ่ง 50 รอบ
ใช่
ได้สองรอบ
ดูค่ะดูค่ะดูค่ะ
นี่เลย
ดูดิโอ้โห
เรือ
อีกหน่อยเราคงต้องใช้เรือแล้วนะคะ ดูมอเตอร์ไซค์คันโน้นค่ะโอ้โห โอ้ สงสารน่ะ สงสารแล้วก็สนุกค่ะ
เฮ้ยมันท่วมทั้งมอจริงๆนะเว้ย
ดูค่ะ
ไอ้เหี้ยแสดงว่าที่นี่ตกหนักมากอ่ะ
หนักมากอ่ะ
มดอีมดค่ะอีมดค่ะ
เราไม่อยู่ด้วยจริง
มดกับโอมปอยอ่ะ
โอ้ยเราจะไปดูสนามกันนะคะ ว่าสนามจะท่วมเยอะขนาดไหนสักครู่ค่ะ
อุ้ย
รอก่อนรอก่อน
เดี๋ยวถ่ายก่อนนี่ตึกวิทยา
แล้ว นี่ตึกวิทยานะคะ
โอ้ ย ฮ่าดูน้ำดิโอ้ยกระจาย
ท่วมมากค่ะ เราจะไอ้นี่ให้เพื่อนๆแสดงความคิดเห็นแต่ละคนอ่ะแพลวก่อนเลยแพลว
ตกใจมากมาถึงมอน้ำท่วมหมดเลยค่ะแบบว่าสงสัยว่าคงต้องใช้เรือกันแล้วล่ะค่ะ ค่ะ
ค่ะอ๋อค่ะอ๋อ
ภายในไม่กี่ชั่วโมงแล้วค่ะ
ดังๆนะ
มันแบบ อดวิ่ง เสียดายค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะก็ไปยื่นจะไปยื่นเอกสารรถคันแรกก็กะว่าเดี๋ยวไปเปลี่ยนเป็นเรือคันแรกดีกว่า
จะได้ค่ะ เราจะไปเปลี่ยนเป็นเรือนะคะรถไม่ต้องขับกันนะคะขับเรือดีกว่าค่ะ
เอามาขับในมอดีกว่า
นะคะโอ้โห
โอ้ยดูดิรถดิ
น้ำท่วมมากค่ะวันนี้
ตึกวิศวะไม่ท่วม
สงสารนะ ทำไมมทรเป็นอย่างนี้อ่ะ
อ๋อมันคือ
เฮ้ย
เดี๋ยว
เดี๋ยวเราจะพาไปดูสนามกันสักครู่
เดี๋ยวขับไปดูทางนี้ดีกว่า เข้าได้ปะวะเดี๋ยวยามด่าเนี่ย เข้าไป
สักครู่ โหยามเห็นยาม
อ๋อไม่เหลือ
ไม่เหลือค่ะ ไม่เหลือที่เราวิ่ง
โอ้ อุ้ยเฮ้ย
ไม่เหลือค่ะ
โอ้โห
ไม่เหลือที่เราวิ่งเลย
ลงไปข้างล่างกัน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 
ไม่ได้ไปถ่ายรูปก่อน
อุ้ย โอ้
เดี๋ยวยามมัน
แป๊บนึงแป๊บนึง ดูค่ะดูค่ะ ดูค่ะ นี่คือมทรนะคะโอ้
นี่นะคะมันคือไม่ใช่ลู่วิ่งนะมันคือลู่ว่ายน้ำดูดิ
เราต้องว่ายน้ำกันแล้วเนี่ยเฮ้ยเราวิ่งไม่ได้แล้วเนี่ย
วิ่งไม่ได้อ่ะ
นี่ช้างช้างช้างหาย
เอาไงเราโทรบอกมิกกี้ไหมเดี๋ยวมิกกี้จะได้ไม่ต้องมา
เดี๋ยวก่อนช้าง ช้างหาย ช้างหายแบบนึงโอ้โห
อีโบแดกไปแล้ว
แดกไปครึ่งนึงค่ะ นี่ค่ะ โอเคบ๊ายบายเราเจอกันใหม่โอเคมีอะไรพูดไหมคะเพื่อนๆ
ไม่มีอ่ะกำลังงงอยู่นี่เปลี่ยนป้ายรถมา
ไม่มีค่ะกำลังตื่นเต้น
ไป
ใหม่
รถไปรถไปรถ
แต่เราเป็นรถ
ไปรถนะคะไปรถ เราไปเปลี่ยนป้ายรถกันมา สวยมาก1กจ1อะไร1กจ172ค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่บ๊ายบาย